สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับผมพบกับผมก็อยู่ในช่องของ Tanum Channel นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามตาหนุ่มมาโดยตลอดนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมคลิปไหนที่มันเป็นประโยชน์นะแล้วก็คลิปไหนที่ผมข้ามไป นะครับผมและคลิปไหนที่มันผมนำเสนอไปแล้วมันไม่ถูกนะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทดลองนะครับแผงอะมอร์ฟัสหนึ่งแผงนะครับที่ผมได้มาใหม่นะตัวนี้คือได้มาใหม่นะครับอีก2แผงนะเดี๋ยววันนี้ผมจะต่อ ดู1แผงก่อนนะครับผม1แผงนะครับผมเนาะโดยจะต่อกับตัวSRNE นะครับ20 แอมป์นะครับผมแล้วก็ตัว ชาร์จลงแบบในชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับในระบบ12แล้วกันนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมโอเคครับ นะครับตอนนี้คือผมได้ต่อ แผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะครับโดยผ่านเบเกอร์หลัง คัทเอาท์หลังเต่าตัวนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวจะมาวัดไฟกันดูนะครับแรงดันดูนะว่าแผงเดียวนะครับแรงดันมันจะมาเท่าไหร่นะครับกับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 11 โมงนะ 11 โมง นี่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาวัดกันเลยครับสังเกตที่หน้าจอนะครับหน้าจอของมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะ จะวัดให้ดูนะครับผม แผงเดียวนะครับผมจะวัดได้ 82.2 นะครับผมนี่นะ 82.2 นะครับ ตัวนี้ได้ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะครับ 82.2 โวลต์นะครับผมปกติก็ วัดดูก่อนที่จะเปิดกล่องตอนนั้นนะครับเนาะรีวิวเปิดกล่องก็ได้ 84 นะครับ 84 ถึง 85 โวลต์นะ พอเอามาใช้งานจริงๆนะครับได้ตกลงมาโวลต์ตกลงมาเหลือ 82.2 โวลต์นะครับผมเนาะ นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ เนาะทีนี้นะครับผมจะต่อกับตัว ชาร์เจอร์นะครับของ SRNE นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับชาร์เจอร์ของ SRNE นะครับผมจะต่อในระบบ 12 โวลต์นะครับโดยผมจะต่ออย่างนี้นะ คือจะต่อ ผ่าน วัตต์มิเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับผมต่อ ตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะแล้วก็มาลงแบตนะครับ นี่นะครับมาลงแบตตัวนี้นะ นี่นะครับผมเนาะไม่งงนะครับผมเนาะ เพื่อนะครับผมจะลองดูนะครับว่า วัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับมันจะบอกละเอียดนะครับบอกโวลต์นะครับบอกแอมป์นะครับบอกวัตต์นะครับแล้วก็ แอมป์ ต่อชั่วโมงนะครับโวลต์ต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็แรงดันสูงสุดแรงดันต่ำสุดแล้วก็แอมป์ต่ำสุดนะครับผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับวันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมเนาะว่ามันจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับกับตัวนี้ด้วยนะทดสอบตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับแล้วก็ทดสอบ แผงมอฟัดแผงเดียวนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ มาดูว่าแรงดันนะครับแรงดันแล้วก็กระแสนะครับผมมันจะมาเท่าไหร่นะ โอเคครับผมนะครับตอนนี้คือผมได้ต่ออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเข้าไปแล้วนะครับโดยที่ คู่นี้นะครับจะเป็น PV มาจากแผงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือลงแบตนะครับ ผมไปชาร์จลงแบตนะครับ โดยผมจะต่อผ่านวัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะ เพื่อจับดูโวลต์นะครับ ดูแอมป์ดูกระแสนะครับ ผมแล้วก็ดู วัตต์มันจะกินวัตต์กี่ชั่วโมงครับแอมป์กี่ชั่วโมงนะ ประมาณนี้นะครับ ผมเนาะก็2หน้าจอนี้นะครับ ดูเลยนะครับว่า ตัวไหนมันจะ แม่นยำมากกว่ากันนะครับเนาะความผิดพลาดมันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว มาดูกันเลยนะครับ ผมเนาะ ซึ่งผมต่อแผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะ ที่ผมได้มาใหม่นะครับ ผมเนาะ เมื่อข้างต้นนะครับ ผมต่อผมวัดให้เพื่อนดูแล้วนะ มันได้ 82.2.7 นะครับ ประมาณนี้นะ ในเวลา 11 โมงนะครับ ผมเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาคัทเอาท์หลังเต่าขึ้นนะครับ ผมเดี๋ยวสังเกตดูนะครับที่หน้าจอของตัวนี้นะครับ ผมเนาะว่าไอตัว พระจันทร์จะหายไปนะครับ ผมเนาะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยดีกว่านะครับ ผมเนาะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะตั้งขึ้นให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วกันเนาะ นะครับผมเนาะตอนนี้คือ ยังไม่ได้สับ คัทเอาท์หลังเต่าขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ หน้าจอของ SRNE นะครับ มันจะบอกแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ 12.1 โวลต์นะครับ ผมต่อในระบบ 12 โวลต์นะครับ มาดูที่วัตต์มิเตอร์นะครับ วัตต์มิเตอร์จะได้วัด ได้ 11.91 โวลต์นะครับ นี่นะครับ 11.91 โวลต์นะครับผมเนาะ ตอนนี้คือยังไม่ได้เปิด โหลดยังไม่ได้เปิดนะครับPV นะครับ มาจากแผงก็ยังไม่ได้เปิดนะครับผมเนาะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ คัทเอาท์หลังเต่าขึ้นแล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สับขึ้นครับ สับแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับสถานะของ ตัวพระจันทร์นะครับ จะเปลี่ยนเป็นพระอาทิตย์แล้วนะครับ ผมแล้วก็มีตัวเครื่องหมายนะครับกำลัง วิ่งนะครับ วิ่งไปข้างหน้านะครับ ก็แสดงว่ามันกำลังชาร์จ ไฟไปที่แบตนะครับ ผมตอนนี้คือ 12.7 นะ นะครับ สังเกตดู ที่วัตต์มิเตอร์ 12.63 นะครับ ผมแอมจะอยู่ที่ 4.10 เลยนะครับโอ้โหแอมได้เยอะเลยนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูแอมที่ ชาร์เจอร์นะครับ ผมมาดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ ครับ ได้4นะครับ 4.1 นะครับ 4.11 นะครับ อันนี้ได้ 4.07 นะครับ ผมต่างกันเลยนะครับ ต่างกัน นี่นะครับ 4.1 4.7 ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะ boost กระแสได้นะครับ boost กระแสได้ 4.10 นะครับ ผมนี่นะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 3.9 4.05 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับผมนี่นะ นี่ครับ อันนี้คือแอมป์นะต่างกันอยู่นะครับ ต่างกันที่จุด 3.4 นะครับผมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะ แต่มัน boost ได้ถึง 4 แอมป์เลยนะครับผมแผงเดียวนะ ตอนนี้แผงเดียวนะครับผมเนาะ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 12.77 โวลต์นะครับผมตอนนี้นะ 7778 นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะอ่าน ได้ 51.6.7 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นหรือเปล่าครับ นี่ฮะ นี่นะครับ 51.6 วัตต์นะครับผมเนาะ ตัวนี้จะเป็นแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ 0.17 0.18 นะครับ ต่อชั่วโมงนะ AH นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ AH นะครับ นี่นะครับแอมป์ต่อชั่วโมงนี่นะครับ แล้วก็ WH นี่วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็แอมป์สูงสุด จะเป็น AN นะครับ AP นะครับผมแล้วก็ โวลต์ขั้นต่ำเป็น VM นะครับ แล้วก็กำลังสูงสุดนี่เป็น WP นะครับผมเนาะอันนี้ผมอ้างอิงมาจาก ข้อมูลจาก YouTube นะ แล้วก็จาก Google นะครับผมเนาะตอนนี้คือ AH นะครับ AH 0.22 นะครับ AH นี่คือแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับผมเนาะ แล้วก็ WH นะครับ WH เป็นวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ วัตต์ต่อชั่วโมงนี่จะได้ 2.9 วัตต์ 3.0 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับผมเนาะ แล้วก็เป็น AP นะครับ AP นี่จะเป็นแอมป์สูงสุดนะครับ แอมป์สูงสุดก็คือ 5.18 แอมป์นะครับ เนาะตัวนี้นะครับ เห็นหรือเปล่านี่นะครับผม 5.18 แอมป์นะครับ แอมป์สูงสุดนะ AP นะครับผม แล้วก็มา VM นะครับ VM คือโวลต์ขั้นต่ำนะครับ ก็คือโวลต์ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 11.79 โวลต์นะครับ เนาะ VM นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ เป็น WP นะครับ WP กำลังสูงสุด นะครับ ก็คือได้ 61.7 นะครับโวลต์เลยนะ ตัวนี้นะครับ บอกละเอียดอยู่นะครับวัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ถือโอกาสนะครับ มาทดลองทดสอบวัตต์มิเตอร์ด้วยนะครับ ผมเนาะ บอกค่อนข้างละเอียดนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมรีวิวไปล่าสุดนะครับ ตัวสีออกฟ้าๆตัวนั้นนะครับ มันจะไม่โชว์พวกนี้นะ มันโชว์อยู่นะครับ แต่มันจะหมุนไปเรื่อยๆ มันจะหมุนเร็วมากเลยนะครับ อันนี้มันสามารถกดดูได้นะครับ เรา จะกดไปที่ตำแหน่งไหนนะครับ มันก็ย้อนกลับมาใหม่นะครับAH นะครับ มันก็ นี่ครับย้อนกลับมานะครับ AH แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับในวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็น AP นะครับ AP ก็คือแอมป์สูงสุดนะครับแล้วก็มาโวลต์ต่ำสุด VP นะครับผมแล้วก็มากำลังสูงสุดนะครับก็หมดนะครับฟังก์ชันมันแล้วก็จะกลับมาที่เดิมนะครับผมเนาะ นี่นะครับก็จะกลับมาที่เดิม นะครับผมตอนนี้คือ จะอยู่ที่ 51.2 วัตต์นะครับ แอมป์อยู่ที่ 3.96 นะครับตัวนี้จะได้ 4 นะ 4.01 นะครับตัวนี้จะได้ 12.94 โวลต์นะครับผมเนาะตอนนี้คือมันกำลังชาร์จลงแบตอยู่นะครับผมเนาะ นะครับผมก็ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับกับตัว วัตต์มิเตอร์แล้วก็ตัวชาร์จเจอร์ตัวนี้แล้วก็แผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะ สำหรับ เพื่อนๆนะครับมีแผงอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะ สามารถใช้คู่กับตัว SRNE ได้เลยนะครับผมเนาะ นะครับต่อมาตรงๆเลยนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับโดยผ่านเบรกเกอร์โดยผ่าน คัทเอาท์หลังเต่าก็ได้นะครับผมเนาะควรจะมีไว้นะครับเพื่อป้องกันไฟกระชากนะครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 3.99 นะ นะครับก็จะได้ 56.3 โวลต์นะอันนี้คือโวลต์มาจากแผงนะ นี่นะครับผมจะอยู่ที่ 56 57ที่ต้องดูโวลต์กำลังสูงสุดนี่นะครับ WP กำลังสูงสุดของมันนะ อันนี้ได้ 61.7 นะอันนี้ได้ 56.7 อันนี้ได้ 61.1 นะครับผม WP หมายถึง โวลต์กำลังสูงสุดของมันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกำลังจากแผงเลยนะครับมานะโวลต์จากแผงนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม เนาะก็ต่างกันเยอะอยู่นะครับผม ตัวนี้อ่านได้ 61.7 นะครับอันนี้อ่านได้ 55.8 นะครับผมเนาะ นะครับตอนนี้คือโวลต์อันนี้คือโวลต์ของ แบตเตอรี่นะแรงดันแบตเตอรี่นะครับ 13.2 อันนี้ได้ 13.3 นะครับห่างกัน 0.1 0.2 นะครับประมาณนี้นะครับผม อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ วันนี้นะครับสรุปนะครับผมเนาะแผงเดียวก็ สามารถทำงานได้นะก็ผมสรุปทั้งวัตต์ ทั้งโวลต์ทั้งแอมป์นะครับแล้วก็ มัน กินกระแส ที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะวัตต์ โวลต์ แอมป์นะครับกำลังสูงสุดกำลังต่ำสุดนะครับผมเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาแผงอะมอร์ฟัสอยู่นะแผงเดียวนะครับก็สามารถ ชาร์จลงแบตได้นะ นี่นะครับผมฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาหนุ่มด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาหนุ่มทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะโอเคครับผมสวัสดีครับ